ทำอย่างไรให้บ้านเราเงินเข้าสักทีนะฮะนะครับไพ่ใบที่1บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะฮะสถานการณ์ตอนนี้บ้านของคุณการเงินของคุณเป็นอย่างไรไพ่ใบที่2นะครับบุญหรือกรรมนะครับบุญหรือกรรมหรือสิ่งใดที่ทำให้ติดขัดนะบุญหรือกรรมหรือสิ่งใดที่ทำให้ติดขัดนะและไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ที่บอกว่าบ้านของเราทำอย่างไรให้เฮงดังปังรวยสักทีนะครับนะ นะครับอ่ะโอเคพี่อูซุปตาตัวร้ายที่รักเลข2พอดีเลยครับเลข2กำลังจะเปิดเรามาดูไพ่ใบที่1กันดีกว่าเนี่ยสถานการณ์บ้านของคุณนะครับบ้านของคุณเลข2เป็นอย่างไรเรามาดูกันนับ1นับ2นับ3บ้านของคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ได้ไพ่ลูกกุญแจนะครับ ได้ไพ่นี้นะฮะก็บอกได้เลยนะครับสำหรับสถานการณ์การเงินของบ้านสีขาวนะตอนนี้ทั้ง พี่อุนะครับอุซุปตาตัวร้ายที่รักนะฮะแม่ชีนะครับน้องเล็กนะครับพี่สุวพัฒน์นะครับพี่ปอนะฮะแล้วก็พี่รัตรานิดาสถานการณ์ตอนนี้ใช้เงินเก่งมากนะการเงินไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่อนข้างจะมีเรื่องของการไหลของการใช้เป็นก้อนเป็นแบบตลอดเวลาหรือว่ามีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องการใช้จ่ายสูงอยู่ตลอดเวลาคือมันเหมือนกับต้องจ่ายอ่ะมันเก็บไม่ได้นะครับเป็นสถานการณ์ของการเงินที่บอกว่าเก็บไม่อยู่เก็บไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นลูกของกุญแจไขออกก็แสดงว่าเงินที่เราเก็บหรือว่าเงินที่เรามีเนี่ยมันมีเรื่องต้องจ่ายมันมีเรื่องจำเป็นต้องใช้มันมีเรื่องจำเป็นต้องให้ไปถูกต้องไหมฮะนะครับนะถูกต้องไหมครับพี่รัฐถูกต้องไหมครับพี่ปอพี่สุวพัฒน์น้องเล็กแม่ชีเฉลิมแล้วก็พี่อุนะฮะถูกต้องไหมครับว่าการเงินตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านของเราหรือตัวของเราค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนู่นและเป็นเรื่องที่จำเป็นด้วย นะครับทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นเราจำเป็นต้องใช้จ่ายค่อนข้างจะตลอดเวลาเลยคือเงินเข้ามันอาจจะไม่มากเท่าที่ควรแต่เงินออกมันไหลออกอยู่ตลอดเวลามีเรื่องต้องใช้มีเรื่องต้องไปถูกต้องไหมฮะนะครับนะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันคล่องผิดปกติไอ้คล่องนะไม่ใช่เงินเข้าคล่องแต่มันเป็นเงินออกที่มันแบบโอ้โหหมายก็ฉันต้องจ่ายอีกแล้วหรอฉันต้องจ่ายอีกแล้วหรอฉันต้องจ่ายอีกแล้วหรอจนแบบ เอาเป็นว่าคุณคิดมากเรื่องนี้นะครับคุณคิดมากเรื่องนี้เลย นะครับอ่ะ เราไปดูไพ่ต่อไปนะฮะ พี่รัฐบอกถูกต้องค่ะจุกเลยพี่อูบอกว่าค่ะพี่ปอบอกถูกต้องค่ะแม่ชีเฉลิมบอกว่าถูกค่ะเห็นไหมฮะอ่ะเรามาดูไพ่ใบที่2นะครับไพ่ใบที่2นะครับพี่อูบอกใช่เลยค่ะเนาะเข้าใจนะสถานการณ์เป็นแบบนั้นเรามาดูไพ่ใบที่2ครับว่าเป็นบุญเป็นกรรมอะไรที่มันมาบังหรือว่ามันมีเหตุการณ์สิ่งใดนะครับที่เราจะต้องเจอเคราะห์กรรมนี้หรือเปล่าเรามาดูกันนะครับนับ1นะฮะเรามาดูกันฮะค่ารถทุกเดือนโอเคครับนะเรามาดูกันครับนับ1นับ2นับ3คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ โอ้ สุดยอดเลยได้ไพ่เงินก้อนนะฮะนะครับได้ไพ่เงินก้อนใช่ไหมนะครับ มันเป็นมือที่ยื่นออกมาจากฟ้านะครับลงมาสู่เราเนาะแล้วก็ถือเงินก้อนมาด้วยนะครับเนาะมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย นะครับสถานการณ์เนี่ยคุณก็นอกจากในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะฮะเรื่องของเงินบุญหรือทำบุญก็เยอะอยู่นะก็ทำบุญจุกอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้แบบเยอะเท่ากับค่าใช้จ่ายก็คือแบบทำหลายๆอย่างสวดมนต์นั่งสมาธินะฮะเงินที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินนะครับแต่หมายถึงบุญนะครับที่เราทำไม่ว่าจะสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ว่าจะทำการไหว้ขอพรคือทำค่อนข้างจะเยอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้นะว่าคุณค่อนข้างที่จะส่งใจถึงท่านมากๆไม่ว่าจะพระพิฆเนศนะครับ ปู่เวสสุวรรณเนี่ยหรือว่าพระองค์ใดพระแม่กวนอิมเนี่ยต่างๆเหล่านี้นะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะได้รับบุญกุศลจากการที่คุณได้ทำแล้วก็ถวายเนาะแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่คุณทำมันถึงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องทำและสะสมไว้มากๆนั่นเองครับนะณปัจจุบันเนี้ยคุณไม่ได้เจอเคราะห์กรรมที่ทำให้การเงินคุณแย่เนี่ยต่อให้เงินคุณหมดไปเดี๋ยวชนเดือนมันก็จะมีรายรับเข้ามานะครับแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้รับคล่องมันเข้ามาเป็นแบบก้อนหนึ่งแล้วหายไปที่เหลือเราต้องจัดการจัดแจงจนทำให้เงินเก็บต้องออกไปด้วยสำหรับบางท่านที่มีเงินเก็บอาจจะต้องมีการดึงเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้ด้วยนะเพียงแต่ว่าทุกเดือนก็ยังมีเงินเข้าอยู่บ้างนะไม่ถึงขนาดแบบอับจนหนทางหรือว่าเศร้าสร้อยหงอยเหงานะครับนะไม่ได้เป็นขนาดนั้นเพราะดวงของบ้านสีขาวทุกท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่แน่นอน 100% ครับ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ประจำตนหรือสวดมนต์นั่งสมาธิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาถ้าคุณไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณแย่แน่ๆครับบอกเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชากราบไหว้นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็ตามหรือองค์จี้กงองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระธรรมไม่มีนะ <laughs> องค์พระพุทธองค์พระสงฆ์นะเทพเทวดานะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ทำต่อนะฮะอย่าหยุดนะบอกแค่นี้แล้วกันถ้าหยุดเมื่อไหร่เงินก็หายตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการสวดมนต์เนาะแม่ชีเฉลิมบุตรศรีนะครับพี่รัตน์รณิดาพี่ปอนะครับน้องเล็กนรัชรินเนี่ยหรือพี่สุวพัฒน์ก็ตามบอกได้เลยว่าการปฏิบัติการไหว้การขอพรการมูเตลูของคุณเนี่ยมันทำให้ผ่านได้ในเหตุการณ์ของการเงินนะครับแต่คงไม่มีเงินเก็บ ชีวิตปีนี้ไม่มีเงินเก็บนะเดือนธันวาไม่มีเงินเก็บขอให้มันได้ เข้ามาจ่ายไปเป็นพอแล้วอย่าสะดุดก็พอแล้วจริงไหมครับนะฮะจริงไหมฮะนะครับบอกได้เลยนะฮะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงไหมครับนะคุณเป็นคนทำบุญเยอะสวดมนต์นะปฏิบัติธรรมนั่ง นั่งสมาธินะฮะหรือการมูเตลูหรือว่าไปทำพิธีต่างๆหรือว่าโอนเงินไปช่วยหลากหลายที่จริงไหมครับทำบุญเยอะจริงไหมนะแล้วก็เนี่ยมันเหมือนจะติดขัดเรื่องการเงินแต่สุดท้ายมันก็ผ่านได้ตลอดจริงไหมอาจจะช้าไม่ทันใจแต่สุดท้ายมันก็ผ่านได้จริงไหมฮะอ่ะตอบกันหน่อยนะครับตอบเข้ามาหน่อยแล้วใครที่เลือกเลข2นะฮะตอบกันหน่อยนะสวัสดีพี่หวานแหววนะครับตอนนี้ยังไม่ตอบนะฮะนะครับเดี๋ยวไว้ไปถามตอนหลังนะครับพี่หวานแหววขออภัยด้วยตอนนี้เราเล่น PickACard กันอยู่เนี่ยพี่รัตนิดาบอกว่าจริงค่ะนะฮะ นะครับพี่อูบอกว่าจริงค่ะทำบุญต่อนะไหว้ต่อนะแล้วก็หลายคนบอกนิดนึงนะครับว่าหลายคนที่เลือกไพ่สีขาวหนึ่งในนั้นคุณมีองค์พระพิฆเนศอยู่กับตัวคุณฟันธงครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ พระพิฆเนศครับ ซึ่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่จุดเทียน เพราะฉะนั้นหลายหลายคนขอพรจากองค์พระพิฆเนศจะประสบความสำเร็จนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสทุกคนเลยที่เลือกสีขาวขอพรจากองค์พระพิฆเนศอุ๊ยจะร้องไห้เป็นอะไรเนี่ยขอพรจากองค์พระพิฆเนศไว้เลยนะครับนะถึงแม้จะมีองค์ปู่นะครับปู่ไหนก็ตามหรือว่าพี่ลาลนิดาบูชาองค์ปู่ เวสสุวรรณอยู่นะครับเพิ่มพระพิฆเนศไปอีกองค์เลยแล้วบอกได้เลยครับว่าจะปังมากๆนะฮะกว่าจะปังมากๆนะครับนะฮะพี่อูครับหัวข้อตามนี้เลยฮะหัวข้อมันอยู่ตรงนี้ครับพี่นะทำอย่างไรให้เงินของเราเข้านะครับไม่ได้ดูเรื่องความรักขออภัยด้วยนะฮะนะครับอ่ะมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะครับ นะเป้ทันใบที่3ไหม ไม่ทันครับนะน้องเป้รอก่อนตอนนี้เหลือ1กับ3ยังไม่ได้เปิดนะครับรอก่อนนะโอเคพี่ปอโอมศรีคเนศายะนามหานะน้องเล็กนรัชลีบอกจริงมากนะไหลออกหมดเห็นไหมพี่สุวพัฒน์บอกจริงค่ะแม่ชีบอกว่าจริงค่ะถ้าไม่สวดมนต์ไม่มีเงินเห็นไหมมันแปลกนะพี่อูบอกจริงค่ะแล้วก็พี่ปอบอกจริงค่ะนะพี่ปอบอกตรงมากๆเอามาดูไพ่ใบสุดท้ายครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับนะเราจะทำยังไงนะครับให้การเงินของเรานั้นไหลกลับมาได้ดีขึ้นนะเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันเป็นไพ่เฉลยนะครับนะพี่โอบอกขอโทษค่ะไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรฮะนะนับ1นับ2นับ3คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ เอาแล้วดูไพ่สิมืดมนมาเลยครับนะฮะ นะครับมืดมนมาเลยนะฮะนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยนะฮะสำหรับไพ่ใบที่3นะครับเป็นรูปคนเงาดำแล้วก็มีเงินมีมือนะฮะถือเงินอยู่แล้วไพ่ใบนี้นะครับก็เป็นไพ่จุดเทียนเห็นไหมเพราะฉะนั้นไพ่พระพิฆเนศอยู่ตรงกลางอันเดียวนะแล้วแปลกนะตำแหน่งบุญกรรมนะบอกเลยว่าคุณทุกคนนะฮะเจ้ากรรมนายเวรนะครับเจ้ากรรมนายเวรนะของคุณคือเรื่องการเงินเลยครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณณปัจจุบันคือเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เงินของคุณนั้นมีปัญหานะนะครับ บอกได้เลยว่าการเงินคุณมีปัญหาเพราะเจ้ากรรมนายเวรกำลังมาทวงของเขาคืน แต่โชคดีที่คุณทำบุญถึงอย่างไพ่ใบที่2ทำมากสวดมนต์มากขอพรมากไหว้พระมากมูเตลูบ้างไม่ว่าจะเป็นสายพุทธปฏิบัติสายพราหมณ์สายฮินดูสายจีนสายไหนก็แล้วแต่ทุกๆสายมีความสำคัญขอให้ทำต่อไปเพราะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยกำลังมาอยู่กับคุณเลยและมาทวงสิทธิ์ของการเงินของคุณนะเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ให้คุณนั้นอู้ฟู่หรือร่ำรวยนะครับนะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขได้นะครับสำหรับบ้านสีขาวคือทำบุญมากๆนะโดยเฉพาะอันนี้มันเข้ามาปิ้งเลยนะเรื่องของการปล่อยวางและอโหสินะครับนะพยายามปล่อยวางและอโหสิทุกคนทุกกลุ่มเพราะตอนนี้ทุกคนที่มีไพ่สีขาวไม่ว่าจะเป็นน้องเล็กนรัชรินนะไม่ว่าจะเป็นพี่อุพี่ปอนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สุวพัฒน์นะไม่ว่าจะเป็นแม่ชีนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่รัตรานิดามีกลุ่มคนหรือคนบางคนทำให้พี่ไม่สบายใจถูกต้องไหมครับ รู้ได้ไงเนี่ยนะ จริงไหมฮะนะครับที่คุณมีคนบางคนนะอยู่ใกล้ๆเนื้อใกล้ๆตัวหรือกลุ่มคนที่ต้องทำงานร่วมกันหรือพูดคุยกันรู้สึกหงุดหงิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานนะครับหรือว่าคนในที่ทำงานหรือว่าญาติพี่น้องนะครับนะหรือเพื่อนฝูงมันรู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดนะกับคนกลุ่มนี้หรือว่าคนคนนี้อยู่เป็นประจำไพ่มันบอกว่าให้คุณปล่อยวางกับเขาอโหสิแล้วคุณจะหลุดจากการเงินแต่การอโหสิและการให้อภัยทานจากคนคนเหล่านี้นะ ต้องให้ด้วยอย่างบริสุทธิ์ใจมันเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่คุณอย่าเอามาคิดอย่าเอาเก็บมาตกอย่าเอามาหมั่นไส้อย่าเอามาคิดมากทำไมเขาถึงต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมต้องอย่างนี้ตัดข้อออกจากสารระบบไปเลยนะแล้วชีวิตคุณจะหลุดครับเพราะมีเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้คุณหงุดหงิดเนี่ยไปสิงอยู่กับคนเหล่านั้นทำให้คุณเนี่ยเหวี่ยงวีนในเรื่องของความหงุดหงิดกับคนกลุ่มนี้มากๆครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เปิดเผยให้แล้ววิธีแก้อโหสินะครับพรุ่งนี้นะฮะไปทำบุญข้าวสารหน่อยนะครับกี่ถุงกี่เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอ3ถุงถุงละ1กรัมถุงละ2กรัมแล้วแต่คุณเลยแต่สิ่งที่มันเห็นในภาพขึ้นมานะสำหรับบ้านสีขาวถ้ามีโอกาสไปใส่บาตรนะครับหรือว่าไปทำบุญข้าวสารอาหารแห้งโดยเฉพาะข้าวสาร3ถุงนะฮะ3ถุงนะถุงละกี่กิโลก็ได้ครึ่งกิโล6ขีด5ขีด3ขีด2ขีดถุงละนิดๆน้อยๆเล็กๆก็ได้เนี่ยทำบุญนะครับข้าวสารอย่างน้อย3กิโลนะครับนะแล้วจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหลุดออกไปได้มากรวมถึงคุณปลดปล่อยเรื่องของใจตัวเองอโหสิกรรมกับคนกลุ่มนั้นอย่างมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดงี่เง่าไม่สบายใจ ปล่อยวางนะจ๊ะอ่ะจริงไหมฮะจริงไหมครับนะฮะจริงไหมฮะนะครับสาธุนะครับพี่เสริมสันมันคงสวัสดีน้องต่ายนะครับพี่น้องเรือรักกระดาษบอกเลือกใบที่3ยังไม่เปิดครับใบที่3สีฟ้านะรอสักครู่รอสักครู่นะพี่รับบอกถูกต้องค่ะทวงผ่านลูกเราเลยทำให้เราต้องเก็บวาจา เนาะมันก็โมโหเนาะพี่อู้ค่ะนะพี่สุภาพบอกตรงทุกข้อเลยนะฮะ พี่อู้บอกว่าวันอื่นก็ได้จ้านะครับวันอื่นได้ไหมคะวันอื่นได้ไหมคะคืออะไรคะนะวันอื่นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องพรุ่งนี้ฮะวันไหนก็ได้ครับ <laughs> เนาะถ้าเอาที่เราสะดวกนะครับนะพี่ปอบอกตรงมากๆอ่ะโอเคสรุปโดยรวมแล้วนะครับแถมดูให้เราเชื่อไหมว่าบ้านสีขาวเป็นอย่างนี้ทุกคนหงุดหงิดงี่เง่ากับคนบางคนมันมีสื่อสารเข้ามานะครับว่าคนที่เลือกสีขาวส่วนใหญ่นะมีคนข้างๆตัวหรือกลุ่มก้อนหรือว่าคนจำนวนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้หงุดหงิดแล้วใจมันมัวหมองมันคิดแต่เรื่องเขาว่าทำไมนะถ้าเป็นเรานะจะอัดให้หน้าดูจะด่าเลยจะว่าเลยมันหมั่นเคี้ยวมันไม่จบนะฮะเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทวงเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับทุกท่านสงบให้มากที่สุดนะเอาโหสิยกท่วมหัวเลยฉันขออโหสิยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเลยนะถ้าทำใจได้ปุ๊บขอยกเนี่ยอภัยทานครั้งเนี้ยยกถวายแด่พระพุทธเจ้าเลยเป็นบุญมาอุ้ยขนลุกจ้าขนลุกโอ้โหนะยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานแล้วขอให้ทานอันเนี้ยนะส่งบุญผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในเงามืดมาทวงทำให้การเงินเราย่ำแย่เนี่ยให้เขามารับบุญไปนะครับน้องเล็กทำด้วยนะแล้วก็อย่าลืมพระพิฆเนศนะครับขอพรจากองค์พระพิฆเนศสวดมนต์ขอพรถวายอะไรไว้บ่อยๆดูแลท่านดีๆท่านช่วยอยู่ในปัจจุบันถ้าคุณทั้งหลายไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตายแน่นะหมอเบิ้ลบอกได้คำเดียวนะตายแน่หนี้สินมาแน่บอกเลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอาละ